กราบสวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวเดี่ยวพาแซ่บอีกแล้วเด้อครับ โอ้ย มื้อนี้บ่าวเดี่ยวสิก้อยคาโครงครับผม มา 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 พี่น้องมา ก้อยสดๆ เลยนี่ ปรุงสดๆ เลยครับนี่มา ผงชูรสครับ ผงบังคับแซ่บ ใส่ลงไป พริก ตามใจชอบเลยครับ พริกครับ จวดจักหน่อยครับผม ข้าวคั่วครับพี่น้อง ใส่ลงไป ข้นๆ ครับพี่น้อง แบบข้นๆ ปลาจักหน่อยครับ ใส่ไปเลยครับ บ่ต้องย้านเค็มครับผม แนวขมพี่น้อง กัดก้นเลย โคเล่เลยครับบัดนี้ คนๆ จักหน่อย ก้อยคาโครงพี่น้องเอ้ย ใส่เลือดไปนะครับ รอยเลือดจักหน่อยครับพี่น้อง รอยเลือดเลย อุ้ย หอมครับ เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมา แซ่บนำบ่าวเดี่ยวครับผม